กระทรวงดิจิทัลจับมือ Google Cloud แจกแพ็กเกจ เอ ไอ ระดับพรีเมียมฟรี หนึ่ง ปี แก่นักเรียน นิสิต นักศึกษาอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป พร้อมศึกษาขยายสิทธิ์ให้คนไทย ห้า ล้านคน ใช้ฟรี มุ่งเน้นพัฒนาทักษะ เอ ไอ และลดความเหลื่อมล้ำดิจิทัลด้วย
ครับก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทางตัวแทนจากทาง Google ด้วยนะครับ ในเชิงของเจตนาของการร่วมมือกันนะครับ ผมว่าจริงๆเรามีเจตนาความตั้งใจเดียวกัน นั่นก็คือเราอยากที่จะยกระดับมาตรฐานทั้งในเรื่องของการเข้าถึงตัวเทคโนโลยี เอ ไอ ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยให้ทั่วถึงมากขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็อยากที่จะยกระดับในเรื่องของ เอ ไอ Literacy เพิ่มขึ้น เพราะว่าผมว่าเราทุกคนก็คิดเห็นและมองตรงกันว่า เอ ไอ ในวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงที่ควรจะต้องกลายเป็น สิทธิพื้นฐานในอนาคตอันใกล้หากเป็นไปได้ที่ประชาชนชาวไทยควรจะมีเพื่อให้ประเทศเนี่ยพัฒนาไปอนาคตข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ก็ผมคิดว่าทุกคนที่ใช้ เอ ไอ ในทุกวันนี้เนี่ยคงทราบแล้วก็เข้าใจดีถึงความแตกต่างนะครับของในรูปแบบของ เอ ไอ ที่เป็นแบบฟรีแล้วก็แบบโปรไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็ตามนะครับทาง Google เองก็เล็งเห็นถึงความแตกต่างตรงนี้ และเราเองก็เล็งเห็นจึงเกิดการร่วมมือกันขับเคลื่อน เพื่อให้ น้องๆนักศึกษานะครับที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถเข้าถึงในรูปแบบที่เป็นรูปแบบพรีเมียมหรือโปร เท่ากัน แล้วก็ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยก็คือน้องๆนักศึกษาเองก็ตระหนักและเห็นถึงความแตกต่างของฟรีและพรีเมียมแต่ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยราคาที่แพง ก็มีการแชร์เขากัน ซึ่งการแชร์เขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่น้องๆมีความตั้งใจแล้วก็เห็นในเรื่องของความสำคัญและจำเป็นที่จะต้องมีการใช้งานระบบพรีเมียมแต่ทำให้ฟังก์ชันของตัว เอ ไอ ที่มีการเรียนรู้ไปด้วยกันและ Customize เนี่ยสำหรับแต่ละ User เนี่ยจะลดทอนในเรื่องประสิทธิภาพการใช้งานลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าความร่วมมือตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้น้องๆทุกคนเข้าถึงได้ มีเขาของตัวเองในรูปแบบที่เป็นโปรแล้วก็ใช้งานได้ฟรีเป็นระยะเวลายาวถึงหนึ่งปี ก็เชื่อว่าจะส่งผลแน่ๆครับ ก็ฝากถึงน้องๆนะครับ จริงๆอยากให้หนึ่งรีบๆมาลงทะเบียนกันนะครับ เพราะว่าลงทะเบียนได้ถึงวันที่เก้านะครับ แล้วก็ สำคัญไปกว่านั้นอยากให้น้องๆเนี่ยใช้ อย่าง มีสติ คือในความหมายเนี่ยหากเราเลือกที่จะเอาตัว เอ ไอ เนี่ยมาใช้เป็นการทดแทนการทำงานการคิดการทำอะไรทุกอย่างไปเลยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผลร้ายจะตกที่ตัวน้องๆเอง แต่หากน้องๆใช้ เอ ไอ อย่างมีสติ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะยกระดับความรู้ตัวเอง วิธีการคิดตัวเอง การประกอบโปรเจกต์ของตัวเอง การนำไปสู่อนาคตที่ ดีขึ้นของตัวเองเนี่ย เอ ไอ จะเป็นส่วนที่นำมาซึ่งการ วิจัยอย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็ว และมีฐานข้อมูลที่ทั่วถึงรอบโลกได้ เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงแนวคิดประสบการณ์ของ ทุกๆอย่างเลยทั่วโลกได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็รวดเร็ว ถ้าน้องๆทำแบบนั้น แล้วก็เอามาคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่นำไปซึ่งการพัฒนาอนาคตของน้องๆและประเทศชาติอย่างแน่นอน
ก็ตัวนี้ขอแจ้งอย่างนี้ครับ เรามีการศึกษาร่วมมือกันนะครับในการศึกษาว่าจะทำยังไงให้คนได้เข้าถึงตัว เอ ไอ มากขึ้นนะครับ คราวนี้การเข้าถึง เอ ไอ เนี่ยผมมองอยู่ สอง เรื่องด้วยกัน แบบที่ หนึ่ง ก็คือถ้าเกิดเข้าแบบปกติคือตัว Google เอ ไอ Pro มันจะสามารถ search ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บน Public ได้นะครับ แต่เรามองมากไปกว่านั้นก็คือว่าเราอยากสร้าง เอ ไอ ที่เป็น Fundamental ของประเทศโดยแท้จริง ถามว่าเรา consider หรือ concern เรื่องอะไรบ้าง เช่น Data Sovereignty นะครับ Data ต้องเป็นของประเทศไทย และมีข้อมูลทางด้านการศึกษาข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับที่อยู่ในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมองถึงเรื่องวิธีการพัฒนาตัว เอ ไอ ตัวนี้ให้แตกต่างนิดหนึ่ง ก็กลายเป็นเวอร์ชัน เอ ไอ ที่เหมาะสมกับประเทศไทยมากขึ้น เข้าเข้ากับ culture คนไทยมากขึ้น ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือกระทรวง ดี อี เนี่ยก็ยังสามารถดูแลคนใช้งานได้อยู่นะถึงความปลอดภัยนะครับ ความมั่นใจในการใช้งานนะครับประมาณนี้
ครับก็ก็ต้องขออนุญาตขออนุญาตขอบคุณทาง Google อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของการที่จะมีความร่วมมือกับหลายๆแพลตฟอร์มเข้ามาประกอบรวมพลังกันเพื่อที่จะมอบโอกาสนี้เนี่ยให้กับ พี่น้องประชาชนชาวไทยมากขึ้น ที่เราก็หวังนะครับว่าจะสามารถขยายทั้งในเชิงของกรอบความเข้าถึง สำหรับคนที่อาจจะไม่ใช่นักศึกษาแล้วนะครับกำลังทำงานอยู่ แล้วก็รวมไปจนถึงการเพิ่มปริมาณเนี่ยเราก็คาดหวังไว้ว่าในเฟสสองเนี่ยเราเล็งเป้าไว้ที่ประมาณ ห้า ล้าน user นะครับที่จะขยายขยายเพิ่มเติมจากสิ่งที่ Google ได้นำมา ให้กับประเทศไทยในรอบนี้ครับ ผมคิดว่าจริงๆ จริงๆไม่น่าจะต้องโฆษณาเชิญชวนอะไรเลยเพราะว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนทุกคนที่ มีสิทธิ์เนี่ยอยากจะเข้าถึงอยู่แล้วคงต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนมากกว่าครับช่วยๆกันแชร์ให้เป็นที่รับรู้ให้เร็วที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยเพื่อได้จะเข้ามาร่วมลงทะเบียนก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทาง Google นะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้ใช้ประโยชน์ จากโครงการดีๆแบบนี้ให้ได้มากที่สุด อยากให้เร่งใช้ครับเพราะว่าทุกอย่างก็จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วเราก็จะมีการวัด เค พี ไอ ด้วยแล้วก็น่าจะนำไปซึ่งการที่เราสามารถดำเนินเพิ่มเติมในอนาคตที่จะทำให้การที่ เอ ไอ กลายเป็นหนึ่งใน สิทธิพื้นฐานของพี่น้องประชาชนชาวไทยได้ก็ฝากด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคน เราในเฟสแรกต้องบอกว่าเราไม่ได้จำกัดสิทธิ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าจะเข้าทุกคน จะเป็นกี่ล้านก็อยากให้รีบเข้าเร่งเข้าเพราะว่าอันนี้ไม่ได้มีการจำกัดสิทธิ์เลยแต่อย่างใดคุณที